ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็ ตอนนี้จะปรับที่แล้วครับเกรดทางโดย L5018 ตัวแรงนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอัลโลไทซิงครับ วันนี้ 12 ครับ มิถุนายน 2565 ครับ วันนี้ไม่ได้ขับแล้วครับ ให้พ่อตาขับแทนแล้ว <laughs> อ่ะดูการเกรดทางครับไม่พูดเยอะนะครับ ก็ดูว่า L50 ดันดินดีขนาดไหนก็ดูเอาเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ ฝีมือและจินตนาการของคนขับนะครับ ว่าต้องการจะให้มัน เป็นไปในทิศทางไหนนะครับผมก็บอกไม่ถูกนะครับ การดันดินแบบนี้มี หลักการ เป็นเทคนิคฝากไปอย่างเดียวนะครับส่วนตัวผม ถ้าเป็นการเกลี่ยทางนะครับก็คือ ระวังดินพารถไถลนะครับ ถ้าไถลลงไปด้านที่มันแข็งก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้ามือใดไถลลงไปข้างที่มันสูงนะครับข้างที่มันอ่อนหรือข้างทางมันสูงนะครับ อันนั้นจะเป็นปัญหานะครับ ปัญหาอะไรครับเกิดอันตรายครับ บางทีรถกับพลิกคว่ำลงข้างทางนะครับ ทั้งการถอยทั้งการดันนะครับว่าอย่างอันเนี้ย พื้นที่มันกว้างมันก็ยังพออันนี้ได้อยู่นะครับแต่ว่าไหนที่เป็นพื้นที่แคบๆก็ระวังระมัดระวังกันไว้นะครับ ดันดินลักษณะนี้นะครับพยายามเหยียบย่ำรอยที่รถยืนให้มันแข็งเข้าไว้นะครับ ย่ำถอยย่ำถอยนะครับ เพราะว่าการทำให้พื้นยืนแข็งมันจะไม่ได้ให้เราไถลนะครับ โอ้ยจะสิวางได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเอาเบิ้งไปนะครับ พอแล้วบ่ตะพล พอแล้วบ่ ดินพอ ไหน อ๋อไปถึงนู่น
ไม่รู้ไปถึงไหนไม่รู้
ถึงนู่นแล้วนู่นร่องน้ำนู่น แถวๆนี้แล้วมั้ง
ลงน้ำมันมาที่ไหน
มันเชี่ยวออกจากอันนี้ไล่มันเขาเนี่ย เดี๋ยวลงมาสั่งการแมคโครกันครับ อันนี้คือเกียร์1ไฮนะครับ ก็1ไฮไหมเดี๋ยวผมดูก่อน เกียร์1นะครับ สไลด์ L5018 เนี่ยมันจะพอดีเลยนะครับพอเหมาะพอดีเลยมากเลยในการดันดินนะครับ ในการไล่ดินในการทำทุกอย่างอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นดินผงๆทรายๆก็สับ2ก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยครับดินมันจะพาเราถลายลงไปนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็ จริงๆผมมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการดันดินแบบนี้มาเยอะนะครับเป็นขึ้นถนนใหม่นะครับก็ เอาไปดันเนี่ยแหละครับเคยไหลตกถนนนะครับจนต้องได้เอาจอบนะครับขุดลงข้างทางนะครับ แล้วก็เวียงลงนะครับ เป็นประสบการณ์หลายจนจำจนแบบว่ามันไม่มีใครสอนไม่มีใครบอกเรานะครับประสบการณ์เสี่ยงตายแบบนี้นะครับ ผมเองก็เจอมาบ่อยนะครับแบบชนิดที่ว่า ขึ้นทางใหม่แบบนี้แหละครับขึ้นถนนใหม่แบบนี้แหละถอยนะครับถอยไปดินมันขาดครึ่งออกนะครับ นั่นมันก็บอกผมได้ว่าพื้นมันบ่แข็งนะครับ ในเมื่อพื้นมันไม่แข็งมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับฉะนั้นเวลาเรา หาพื้นยืนรถนี่จงหาพื้นที่มันทำให้มันแข็งนะครับ อาจจะดันมาตัดยอดมาเอารถย่ำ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 แล้วก็ตบกลับย่ำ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 แล้วก็ตบกลับนะครับ อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับตัวงานให้มันมากมายนะครับ ก็ถ้าพื้นยืนรถมันแข็งนะครับ พื้นยืนรถมันแข็งครับสุดท้ายแล้วเราก็จะเก็บงานได้เองนะครับไม่ต้องไปกลัวมันแก่นไม่ต้องบ่ยันไม่บ่ต้องไปยันมันแก่นแหละมันเฮ็ดบ่ได้นะครับมันทำได้ตลอดนะครับทำไม่ได้เราก็ไถนะครับแค่นั้นเอง อันนี้ นี่คือจากประสบการณ์เลยนะครับอ่ะ ฝั่งนี้แมคโครก็ขึ้นดินนะครับ งานลักษณะนี้ต้องใช้แมคโครนะครับเอาคนมาขุดขึ้นบ่ได้นะครับ <laughs> แมคโครเท่านั้นนะครับ นี่ก็ L50 ที่อยู่ในบ้านผมเองนะครับแต่แมคโครนี่จ้างมานะ เดี๋ยวดูรถไถนะครับ แต่งานเกรดทางแบบนี้ครับถ้าแม่นเฮาเกิดว่าเฮาเฮ็ดเป็นแล้วม่วนนะครับมันสนุกนะครับ มันจะมีความท้าทายแล้วก็เฮ็ดค่อนข้างง่ายนะครับ ย้ำคือถ้าเราเป็นแล้วนะครับมันจะทำงานค่อนข้างง่ายแล้วก็สนุกนะครับ เพราะว่ามันดินนี่มันดินสะอาดนะครับทางก็ หน้างานก็ไม่ได้ ลึกลับซับซ้อนอะไรนะครับเวลาเขาไล่ดินเขาก็ไล่ไว้หนาเดียวครับเพราะว่าเขาเกรดทางนะครับ อันนี้คือซ่อมทางนะครับซ่อมถนน ก็จะประมาณนี้ครับ พื้นล่างมันแข็งแบบนี้นะครับพื้นล่างเดิมมันแข็งเนี่ยเราก็ทำง่ายๆเนี่ย แต่ว่าฉากแบบนี้นะครับเนี่ย เราต้องระวังมันถลายลงไปนะครับ ถ้ามันไม่ถลายมันก็ดีนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นดินใหม่นี่ ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าเป็นดินใหม่ทั้งหมดนะครับหมายถึงว่าขึ้นทางไม่เบิดนะครับ เราจะทำแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยว พื้นล่างมันไม่แข็งดินมันจะขาดแล้วมันพาเรา ถลายลงข้างถนนนะครับ โอ้ยบ่อไทยก็ตกลาวพี่น้องบ่อลาวก็ตกไทยนะครับ <laughs> เห็นไหมครับ มันเป็นงานเฮ็ดง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นงานหนาเดียวนะครับ ปาดอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ แต่ว่าข้อเสียของงานแบบนี้นะครับก็คือว่า เราจะกลับหัวกลับหางบ่อยๆไม่ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่บางพื้นที่มันก็กลับรถไม่ได้มันแคบ มันจะเป็นต้องลากรถ ลากดินถอยบ้างผลักดินไปข้างหน้าบ้างอะไรแบบนี้นะครับ อยู่อย่างเงี้ยแหละนะครับ รถรุ่นนี้นี่คือเหมาะกับงานอย่างนี้เลยนะครับ ถามว่าใหญ่กว่านี้ดีไหมดีครับถ้ามีตังค์ซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าตามกำลังก็ L50 ก็ทำได้ครับสบายๆ40 36ก็ทำได้หมดนะครับ34 45ทำได้หมดแหละนะครับ เหมือนที่ผมพูดในทุกคลิปครับ ขึ้นอยู่กับจินตนาการและ การอ่านงานของพวกเรานะครับว่ามันจะยังไงนะครับ อันนี้คือเดิมทีถนนมันก็เป็นถนนดีๆนี่แหละครับ แต่ว่าน้ำมันทะลุออกจากไร่มันครับนี่ ทะลุออกมาแล้วก็ไหลมาตามทางแล้วก็ไปล่องนะครับ ก็เลยเอารถมาปิดทางนะครับ ตามนั้นนะครับ ขึ้นดินใหม่แล้วก็เอารถมาปิดนะครับ เห็นไหมครับ ดินแบบนี้มันเก็บงานง่ายนะครับ ถ้าเป็นดินทรายนะครับ แล้วก็มันก็อย่างที่เห็นครับ อย่างที่ผมบอกว่าเป็นงานหน้าเดียวนะครับ ก็คือดันหน้าถอยหลังกลับไปกลับมาอยู่พอสำนั่นแหละนะครับ ย่ำให้ดินมันแข็งนะครับ ปรับพื้นที่ให้เรียบก็ทำได้ไม่ยากนะครับ มันบ่คือเกรดหน้านะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เรียบแล้วนะครับ แป๊บเดียว งานกินหมูครับ งานง่ายๆนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ ข้อควรระวังก็มีนะครับ ในทุกหน้างาน บางคนบอกซ้ำนี่ก็เอามาให้เบิ่งนะครับ ผมรู้ บางคนบอกผมรู้แล้วนะครับพี่ไม่ต้องมาบอกผมไม่ได้บอกนะครับ ก็แนะนำกันไปนะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้ก็มี นะครับนะ ก็ ข้อควรระวังก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือระวังดินมันจะขาดแล้วมันจะพาเราถลายลงข้างทางนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับบ่ได้มีเนื้อหาสาระหยังมากมายนะครับ มี ทิป ที่เล็กๆน้อยๆสำหรับการเกรดทางนะครับ การปาดถนนนะครับ มาฝากกันนะครับอ่ะ คอมเมนต์สงสัยประการใดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับอัลไทซิ่งสวัสดีครับ